กอดเอิกมาแล้ว หนาวได้นี่ <laughs> หนาวไหมจ๊ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ อยู่ที่บ้านม่วงบ้านทมขอนแก่นค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น ซุปจะ กลับมาขอนแก่นค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนอยู่ที่บ่อกุ้งเผาสะพานไม้หลักที่ ชึบ ใส่รองเท้าก่อน
สารต่ออีกผลงานก่อนล่ำอีกเรื่องก่อนล่ำ
ลมแห้งแห้งพี่น้อง
เออน้องใช่ไหมนะ
ลมแห้งแล้วก็หนาวพร้อม
พี่น้องเขาลุกมาก่อนเด้อ
ขอนแก่นมานี่ ตั้งแต่หัวค่ำเลย
อันนั้น
วันเดือนเปลี่ยนเป็นพอสอเธอที่ให้รอแล้วก็ไม่
มันเป็นมันมันเป็นดอกหญ้าแล้วก็เป็นนางค่อยแหม
ลาไปลาปล่อยไอ้คง
จังสันจบ จบอัน
นั่งค่อยเนาะ
ไปไม่กลับมาลืมไป
เปลี่ยนเดี๋ยวแล้วเนาะ
นั่งค่อยตอนตอนที่สองที่สอง
คอยนานยานกลั้น
กลับมาขอนแก่น
จบเพลงดอกหญ้าเอาเอาลงมา
ห่วงหายหาย จะนับบอกไว้เดินหาทางหอหนึ่ง อยากขอขอเป็นที่
นางค่อยละเหลือแต่ตัวนั้นที่บัดนี้
เพื่อรอตา
นัดหมายกันแล้ว
สาวไกลบ้านและจนคนงานเลยพบป่าป่ายังบ่เห็นหัวหน้ามา
เอ้ยหนาว
ไม่มีจอยฟังเรือลงตกเอาสังคมไปลงลงใช้ได้ใส่นอเจ้า
<laughs>
นอนอย่างเดียว
คือไกลหน้าคนบ่เคย
นอนอย่างเดียว
ว่าที่หนาวก็หนาวมากปุ๊บปั๊บ หนาวบ่พอลมพร้อมนี่แหม่
แต่ห่วงใยอยู่ที่ไหนนอกคนรักเราคือข้าวตู้ข้าวเท้าคนไกลไกลไกลมีแววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งขอเดียว
โรเจอร์
สุดท้ายไอ้
พักก่อน
กลับคืนมา
เดี๋ยวจะไปเอามาให้เด้อ
ปาฏิหาริย์ในความสัญญา ใจให้เธอรู้ว่า
หนาวบ่จ้า
ยังเธอฝันรอนสบตายังอีกข้าวถึงกลับมาสถานะแม่เพราะข้าแค่
หนาวให้ จำจำจำ พากันเหย้าแพ้กันเหย้ามาดิ
แล้วแต่อายไม่ทำลายอายอยากเห็น
ขับรถจอดนอนสุดทาง เปลี่ยนกันขับกันแล้วยังบ่ฮอดอยู่ จอดนอนน้ำปั๊มแม่จอดสุดทางอยู่เด้ ทั้งจอดแล้วก็ทั้งเปลี่ยนกันขับยังไม่ถึงอยู่
ไม่ถึงกี่โมง
ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
เก้าโมง ถึงขอนแก่น
ลงมอเตอร์เวย์มาก็จอดนอนเลยค่ะ
ไม่ได้นอนเลยคนขับ
มันไม่ไหว
ยาว
ตื่นขึ้นมาอีกทีประมาณเก้าโมงเช้ายังอยู่ที่เดิม
ขอบคุณสำหรับ
โอ้ย
ใจหน้าเวทีนะครับ
หนาวเวอร์ ตั้งหูสอกอะสวย <laughs>
ก็สวัสดีพี่น้อง
น้องแคมสอนพี่ชัยครับผู้บ่าวจากชุมแพขอนแก่นลูกหลานพี่น้องขอนแก่นต้นลูกหลานพี่น้องขอนแก่น
บ่าวชุมแพ
จากหายังอยู่หนึ่ง
พี่น้อง หักแพงสนับสนุนเนเดอร์นะครับ
มันบ่ของบ่แท้อีหลีบ่ได้ยังเด้นี่
ฝากพี่น้องฝากเป็นลูกเป็นเต้าของพี่ของน้องสุขูสุคน
บ่ได้อยู่เด้
เออ
บ่ได้เป็นมิตรพระเอกแก้ม
อันเลขบ่ล็อกนี่บ่ได้เด้
อืม
ฝากพระเอกนางเอกหมอลำใจเกินร้อยทุกทุก
แม่นบ่เจ้าว่า
ครับ
ชีวิตให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
แมนนะครับรวมสร้างสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดมอบความสุขให้พี่น้องนะครับสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนให้คงอยู่คู่กับคนอีสานตามนานเท่านานนะเด็กหน่อยเขามีความฝัน
บ่มีหยังดอก ป้าเคียงเจ้าบ่นั่นแม่น
แปดปีของหมอลำใจเกินร้อยศิลปินเก่าเฮาก็ยังอยู่ครบทีม
อดบ่ได้พะนะ เสียว
ครับ
ศิลปินใหม่ปีนี้มาหลายครับสลับสับเปลี่ยนรับใส่พี่น้องจนฮอดตลอดสอดแก่งเมื่อนี้ยากบ่ง่ายหยังบ่หยังก็ตามสร้างขอพ่อแม่พี่น้องขอนแก่นเฮานั่งเฝ้าหมอลำแกงแล้วจังค่อย
เป็นตาตกฉากให้บรรยากาศแบบนี้
บ่เห็น
เมื่อ
หลับยาว
มีผู้ใดอั่น
ลำจบเรื่องให้พี่น้องฟังมื้อนี้คือสิตีห้าหกโมงเช้าพุ่นละ
พอสิได้นอนอีหยังเลยหมอลำ พอส่ำกันเบิดเรียงปีนี้
เบิ่งซอยข่อยได้ไหมนี่นี่เรามาฟังลำเรามานอนทั้งหอบผม
ได้นอนอยู่คันนี้
มา
คันนี้ได้
มาฟังลำ
ตกฉากอีหยังเจ้าก็ออก
นอนอยู่
นี่ละผู้สิอยู่น้ำเฮาสอดแกง
เรื่อยๆ
นี่
เพิ่นเตรียมความพร้อม
คันนี้
แม่นบ่
มันที่ออกคันนี้ก็แบบแจ้งได้นอน
เอออันนี้ห้องกะมาได้นี่
คือคือจั่งสิบ่หนักแต่ก็หนักซุคนอยู่
แต่เพิ่มให้คือ แต่เพิ่มให้คือว่าแบกสอบทานมันผัดขิงย่าง
มันก็
เบิร์ดของอันคันนี้ก็ไม่
เบิ่งหมอลำพร้อม
ครับพี่น้องครับการแสดงของบริมีแค่นี้วันนี้นะครับถือว่าเป็น
เพ่งตัดออกเด้หลังๆน่ะก็เลยได้นอนนอนยาวจนหอดเตยละ
อ่ะ
คอนเสิร์ตพิเศษนะครับซึ่งคณะผู้จัดคณะ
ปัญหาลางเที่ยอั่นตัดก่อนเต้ยออกดึกๆนี่ต้อง
อันนี้ก็ฉาก
ผู้นำของเฮา
คอยมาเบิ่งตลอด
เว้นฉาก
ได้ให้ศิลปินของเมืองขอนแก่น
บ่ได้นอนแตะมุกข่อย
บ่ได้นอนญ้อนแล้วอะ
เป็นโลโก้ของจังหวัดขอนแก่นเลยก็ได้
กับแม่ยายแดงติ
ค่ะ
ศิลปินที่พี่น้องฮักและขึ้นฮอดคิดถึงครับเสียง
บ่ได้นอนแตะมุกข่อยนี่หรอก สินอนกับพ่อกัน
แล่นหน้าแล่นหลังอยู่
ปรบมือต้อนรับศิลปินสาวจากเมืองขอนแก่นคุณแอนอรดีครับ
อ้าว เสียงกรี๊ด
เสียงแสกกันจะมันหวานหวานให้
จันตา เสียงแซกจันตา
อย่าให้
ไม่อยากควบคุมสิให้เตี๋ย
บอกแล้ว ไปคิดอะไรมากชีวิตอะ
ไม่คือว่ากันเนาะบาดนี่
ฮะ เจ้าอกหักติครู ว้าย
ตายแล้ว
อย่ามาคุกกุ้งอกหัก
มาสั่งมาเจ้าอกหักแท้
สู้ๆนะคะ